มาถึงแบบฝึกหัดที่ 6.3 นะครับ ยังอยู่ที่เรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม โจทย์บอกให้เราทำอะไรนะครับ โจทย์ให้เราเขียนจำนวนคละหรือตัวหนังสือหรือระบายสีในรูปทำอะไรสัก อย่างหนึ่งใน3อย่างเนี้ย นะครับ หรืออาจจะทำทั้ง3อย่างก็ได้ เพราะว่าดูจากโจทย์นะครับเขามีตารางให้ ถ้าเว้นช่องว่างไว้อย่างเงี้ย ก็คือให้เขียนจำนวนคละในช่องนี้ ถ้า มีจุดไข่ปลาว่างเอาไว้ ก็คือช่องนี้ให้เขียนเป็นตัวหนังสือ หรือระบายสีก็ได้ครับในช่องนี้นะครับ ข้อ 1 เลยครับ ข้อ 1จำนวนคละเขาเขียนเอาไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาเติมตัวหนังสือแล้วก็ระบายสีของรูปจำนวนคละเขียนไว้ว่ายังไงนะครับ เป็นเศษส่วนอย่างหนึ่งนะครับ เคยเห็นกันไหม มีตัวเลขจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เศษส่วนแบบที่เราเคยเห็นในแบบฝึกหัดที่ผ่านมานะครับ เราจะเรียกว่าเศษส่วนจำนวนคละ นะครับ วิธีการเขียนตัวหนังสือก็คือเราจะเขียนจำนวนเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย เศษแล้วก็ส่วนนะครับ เขียนรูปนี้ได้ยังไงนะครับ อันนี้คือ ตัวหนังสือว่าอะไรนะครับ จำนวนเต็มก่อนใช่ไหมจำนวนเต็มคือ6นะครับ แล้วเขาก็จะเขียนได้ว่า6ครับ ตามด้วยอะไรครับเศษเท่าไหร่ เศษ2ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน3มันเขียนยากหน่อยนะไม่ค่อยสวยอ่านออกนะ6เศษ2ส่วน3นะครับ จากนั้น ให้ทำการมาระบายที่ช่อง นะครับ6คือจำนวนเต็มนั่นก็หมายถึงเราจะต้องมีการระบายสีที่ช่อง ทั้งหมด6ช่องครับ ระบายให้เต็มนะให้สวยงามอย่าลืมว่า ต้องเต็มช่องนะเพราะ6เป็นเลขจำนวนเต็ม หมายถึงช่องสี่เหลี่ยมนี้ต้องระบายทั้งหมด6ช่อง เลือกกันได้เลยครับว่าจะระบายช่องไหน6ช่อง นะครับ ระบายไปเลยครับ6ช่อง6ช่อง ไม่ค่อยถนัดนะครับใช้เมาส์วาดนะก็เลยอาจจะ เอาแค่พอให้รู้เรื่อง นะครับ กี่ช่องแล้วครับเนี่ย4ละ มองว่ามันเต็มช่องนะ 5ช่องครับ6ช่อง เขียนอย่างนี้ได้แค่6นะยังเหลือเศษ2ส่วน3ฉะนั้น หมายถึงเศษ2ส่วน3หมายถึงมีสี่เหลี่ยมช่องเนี้ยนะครับแบ่งออกเป็น3ส่วน ใช่ไหมฮะ ดูส่วนใช่ไหมเศษกับส่วน ส่วนเป็น3ก็คือให้แบ่งออกเป็น3ส่วนแล้วระบายเอาไว้แค่กี่ส่วนครับ ระบายเอาไว้แค่2ส่วน เนี่ยที่เขาทำจุดออกมาไว้ให้เรา นี่ครับเพื่อให้เราขีดง่ายๆแบ่งเพราะว่าเศษส่วนจะต้องมีการแบ่งเป็นช่องที่เท่ากันนะ ย้ำเอาไว้ตลอดกันเลยนะครับ ได้ครบแล้วครับ1 2 3 4 5 6ก็คือ6เศษ2ส่วน3แบ่งออกเป็น3นะครับระบายแค่2อันนี้ช่างมันนะครับ ต่อมาข้อ2เขียนไว้ว่ายังไงครับ ข้อ2บอก7เศษ1ส่วน2 7ครับ7เป็นจำนวนเต็มก็ใส่7เศษ1ส่วน2ง่ายๆเลยครับ งั้นต้องระบายกี่ช่องครับ7ช่อง เต็มช่องเลย7ช่อง1 2 3 4 5 6เต็มนะต้องเต็ม7อันนะอันนี้เขียนเอาไว้ให้พอรู้กันนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกเศษ1ส่วน2หมายถึงอะไรนะครับ2หมายถึงแบ่งออกเป็น2แบ่งยังไงก็ได้นะแบ่งอย่างนี้แบ่งอย่างนี้ เอาลองแบ่งแนวตั้ง ถือว่าเท่ากันนะติ้งต่างเอา ระบายไว้กี่ช่องครับระบายไว้1ช่อง นะครับก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7นะครับ คือ7แล้วก็อันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนระบาย1ส่วนก็เรียกว่าเศษ1ส่วน2ข้อนี้เสร็จละ ข้อ3ละ ข้อ3ว่างเอาไว้ทั้งช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้แสดงว่าเราทำได้อิสระเลยที่เราต้องการ นะครับดูรูปไปก่อนแล้วกันเอายังไงเขามี3อัน แล้วก็มี ย่อยๆงั้นระบายไปก่อน ระบายระบายระบายไป ระบาย คือเขามีรูปมาให้นะครับ แสดงว่าเขาอาจจะอยากให้เราทำตรงรูปก่อนแล้วก็มาทำตรงรูปก่อนแล้วก็ระบายก่อนนะครับถ้าระบาย3อย่างนี้ก็คือเขียนเป็นไง เขียนเป็น3ใช่ไหม แล้วก็ระบายสักกี่รูปดี1 2ระบายเยอะๆหน่อย3 4นะครับอย่างนี้แสดงว่า เราข้างบนนี้ต้องเป็น4ใช่ไหมระบาย4ช่องแล้วมีกี่ช่องอะเนี่ย1 2 3 4ระบายไปแล้ว4 5 6 7 8 9ก็เขียนอย่างนี้ได้เห็นไหม ข้อนี้ว่างไว้เยอะเลยนะครับให้เรามีอิสระในการทำแต่ว่ามีข้อจำกัดก็คือตรงรูปตรงนี้เราก็อาจจะต้องมาระบายรูปก่อนนะครับแล้วก็มาเขียนตัวหนังสือนะครับ มี3รูปก็ได้จำนวน3นะครับ ระบายไว้4ช่องเราเขียน4ทั้งหมดมี9ช่องนะครับก็จะเป็น3เศษ4ส่วน9เขียนไปเลยครับ3เศษ4ส่วน9ครับ จะเสร็จแล้วนี่5เศษ5ส่วน6นี้มีตัวหนังสือฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัวหนังสือนี้มาเขียนแล้วก็มาระบายนะครับ5เศษ5ส่วน6เขียนง่ายมาก นะครับ5ก็เลข5เศษ5เศษคือข้างบนนะ ส่วน6คือข้างล่าง เห็นไหมแค่นี้เองครับ หมายถึงอะไรครับหมายถึงให้ระบาย5ช่อง5รูปเนี่ยนะครับ เต็มเต็มไปเลย5รูป1 2เต็มนะเต็มนะ เส้นมันบางระบายเต็มอาจจะเสียเวลานะครับ น้องอาจจะเราดูข้อต่อไป งั้นเอาแค่ตรงนี้นะครับ เอาแค่พอรู้ ว่าเราจะระบายตรงนี้เต็มๆได้5แล้วใช่ไหม5เศษ5 1 2 3 4 5 6ครับมีทั้งหมด6ช่องนี่ไงแบ่ง6แต่ให้ระบายกี่ช่องครับ ระบาย5 2 3 4ว่างไว้1ช่องไม่ระบายนะครับทั้งหมด6ช่องระบายแค่5ช่องคือเศษ5ส่วนด้วย6นะครับอันนี้ล่ะ อันนี้ก็คือปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยครับ เพราะโจทย์ให้มาเป็น5รูปก็คือถ้าใครไม่ระบายรูปนี้ก็มาระบายรูปนี้แทนนะฮะได้เหมือนกัน มาถึงข้อ5ข้อสุดท้ายละ4เศษ4ส่วน5 4ครับเขียนไปเลย4 สอเสือนะ เศษครับ4ส่วน5 4ก็คือระบายไป4ช่องใช่ไหมระบายให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ เข้าใจตรงกันนะ3ช่องนะครับ3ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ4ช่องสี่เหลี่ยมเรียบร้อยครับ เศษ4ส่วน5แสดงว่าให้แบ่งออกเป็น5ส่วนแบ่งยังไงดูจุดเขามี1 2 3 4อ๋อเขาทำจุดเอาไว้ให้เราแบ่งเป็น5ส่วนได้ง่ายอยู่แล้วครับ เอาไว้บรรทัดมาวาดนะแล้วมาลากนะ นี่ครับ1 2 3 4 5นี่ไงได้5ช่องนะเอาเป็นสีดีกว่านะ แล้วเราจะต้องทำอะไรครับระบายแค่4ช่อง นี่ครับ ระบายแค่4ช่อง ก็จะกลายเป็น 4 1 2 3 4นะครับ สีสลับกันอย่างนี้งงไหมก็คือให้ระบายตรงช่องนี้นะ 4 เศษ4ส่วน5แค่นี้เองก็เสร็จแล้วครับ